สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกับแม่จ่อยพาลุย Channel เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มีแฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาจ้ะเพิ่นอยากเห็นโฮงซิ่ง อยากเห็นโฮงซิ่งเห็นหน้าตาอีกจ้ะพี่น้องแม่จ่อยก็เลยมาเฮ็ด อี พี สองให้เบิ่งนี่คือกี่โฮงซิ่งจ้ะพี่น้องนี่ที่เฮากางสาดโฮงซิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเฮาสามารถเฮ็ดได้ถ้าไผเป็นช่างเพราะว่ามันใช้ไม้บ่หลายโตจ้ะพี่น้องนี่มันใส่ไม้บ่หลายตัว อันนี้ก็คือหน้าหน้าดัก ตัวนี้คือหน้าดักเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวหน้าดักเฮาสิเอาไม้กลมๆเฮ็ดก็ได้ เอาท่อ พี วี ซี ใส่ก็ได้จ้ะหม้องนี้พี่น้องเด้อหม้องนี้ก็ใส่ท่อ พี วี ซี หรือว่าใส่ไม้ก็ได้ ไม้ที่เฮาเหลาเฮ็ดกลมๆเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปสั้นๆมื้อนี้แม่จ่อยสิพามาเบิ่งโฮงซิ่ง เพราะว่ามีเพิ่นอยากเห็นเนาะจ้ะพี่น้องแม่จ่อยก็มาให้เฮ็ด อี พี สองให้เบิ่ง นี่ก็คือหม้องนั่งหม้องนั่งที่เฮานั่งแล้วก็เหยียดแข้งเหยียดขาลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือไม้นั่ง นี่ไม้นั่งกางสาดวิธีกางสาดก็เข้าไปเบิ่งคลิปแรกๆคลิปเก่าๆของแม่จ่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อถ้ากางบ่ทันได้เป็นก็เข้าไปเบิ่งได้ นี่ก็คือเดี๋ยวแม่จ่อยสิส่ายทั้งข้างให้เบิ่งแล้วเฮาสิสามารถตัดขาก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องถ้าไผบ่มักสูงเฮาก็ตัดขาออกได้นี่จ้ะชัดเจนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องนี่ นี่คือกีซิ่งโฮงซิ่งขนาดกระทัดรัดจ้ะพี่น้อง นี่แม่จ่อยซื้อสำเร็จเจ็ดร้อยจ้ะพี่น้องซื้อมานำเพิ่นเจ็ดร้อยบาทสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะคงสิเห็นแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะวิธีการกับเขาเบิ่ง อี พี เก่าๆของแม่จ่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ